วันนี้เวลา 17:44 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหน้าหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนักเรียนเป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีทรงยืนจากนั้นนักเรียนร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีสรรเสริญพระเกียรติคุณ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณคาถาของสุชีโวภิกขุน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมคาถาพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์จำนวน51รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อจากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีนักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วงจุลดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบิน ทั้งนี้วชิราวุธวิทยาลัยเป็นโรงเรียนประจำสำหรับนักเรียนชายเดิมชื่อโรงเรียนมหาดเล็กหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นแทนการสร้างวัดประจำรัชกาลเมื่อปี 2453 โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นสถานศึกษาที่จะสร้างคนให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติโดยทรงเห็นว่าหากทรงสถาปนาพระอารามขึ้นใหม่จะเกินความจำเป็นในส่วนบำรุงพระพุทธศาสนาสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นคือการให้การศึกษาแก่ราษฎร โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นเสมือนสถานที่ทดลองพระราชดำริเรื่องการศึกษาของชาติโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดรับนักเรียนเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2453 ซึ่งถือเป็นวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน เวลา 19:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวนลุมพินีเขตปทุมวัน ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนอาทิทรงก่อตั้งกิจการเสือป่าและลูกเสือไทยทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกลองเป็นจำนวนมาก เมื่อเสด็จสวรรคตทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าและทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ไม่มีวัดประจำราชการแต่ได้ทรงสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือวชิราวุธวิทยาลัยขึ้นแทน นอกจากนี้ได้พระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรกและจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชนต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี